อ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Baw Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม laghaim Online เซิร์ฟไก่ปิ้งนะครับผมอ่ะ อ่าวันนี้มีกิจกรรมนะครับ วันนี้ จี เอ็ม อ่ามีกิจกรรม drop กระทงนะครับผมสามารถเอามาแลกเป็น อ่าสุ่มที่ตัว Bunny Girl ได้นะครับในในเมืองนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าในกระทงเนี่ย สามารถไปหา drop ได้จาก map อ่า map ไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์มอนทุก monster ทุกตัวนะฮะ map เนี่ยครับไซลอนเฟลอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ map ที่สองนะครับผม map นี้นะครับ drop กระทง แล้วก็อีก map หนึ่งก็คือจะเป็นในในส่วนของ map lab นะครับผม ซื้อ warp ดาวนะครับ map สุดท้ายนะฮะ map สุดท้าย พอ drop แล้วมันก็จะได้เป็นกระทงแบบนี้เลยครับ นี่ผมก็ไปฟาร์มมาประมาณ เกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ได้มาประมาณสิบกว่าอันนะ เนี่ยเดี๋ยวจะ ทิ้งให้ดู เอาทิ้งไม่ได้นี่หว่า อ่า โดยกระทงเนี่ย เห็นที่ถามจีเขาจะบอกว่าจะมีในส่วนของเป็นเพชรพวก Legend Diamond อะไรพวกนั้นนะครับผม แล้วก็จะมีชุด อ่า ชุดแฟนซีให้ด้วยเป็นคุมมังกรนะฮะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมได้มา สิบห้าอันนะ เดี๋ยวจะลองมาเปิดให้ดูในคลิปนะฮะ มาเลย rate drop ก็ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็พอดีพอดี เพราะว่าไปตีมาเนี่ยก็ได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงก็ได้สิบกว่าอันนะก็โอเคอยู่ครับ อ๋อนี่ และส่วนใครที่ drop ไอตัว power stone นะครับ ใครที่ตีก่อนเกมจะ remap อะครับ สามารถเอา power stone เนี่ยไปแลกเป็นกระทงได้นะครับ สามารถทักไปแลกได้กับ จี เอ็ม เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดกระทงให้ดูนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง สิบห้า อันนะครับ ไปนะครับ อันที่หนึ่ง เอ้ย หินทอง หินทองนี่ต้องการนะ เฮ้ย Legend Diamond เป็นเรานะ Diamond หินทอง เฮ้ย Diamond สวยอยู่ หินทอง ขอเป็นแฟนซีได้ไหม แฟนซีต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย Diamond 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 อีกแล้ว เหมาะเลยนะสำหรับใครที่จะทำของนะครับ ช่วงนี้นะครับ กิจกรรมกระทงนะ เหมาะกับการหาเพชรมาไว้ตีบวกของนะ เรา diamond โอ้ ก็จะประมาณนี้เนาะ ได้มาก็คือได้หินทองมา diamond legend มา หก โอเค เอาดาบไปตีบอกก่อนแล้วกัน สี่เม็ด บวกสอง โอเค สามต้องมาแล้ว สาม โอเค สามมา สี่ต้องมาแล้ว ตีสดเลย สี่อ่ะ อย่าไปกลัวมัน เออ เรียบร้อยเหลือบวกศูนย์ เฮ้อ <laughs> บอกเลยว่าเกมเนี้ย อ่า ตีบวกนี่คือแบบสุดๆอะครับ ไอ้รีเจนที่เป็นเล้านะครับ เราสามารถใช้เป็นตัวนักปืนมาเจียได้นะฮะ มันจะต้องใช้นักปืน มันจะมี skill เจียอยู่นะฮะ ไอตัวรีเจนแบบนี้นะ
Sweet, follow you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. Follow you in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line. Oh, you were making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. Follow you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. Follow you in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you in my fantasy.
อ๋อ มันจะมีวิธีที่แบบสมมุติว่าเราอ่าเราอ่ะจะไป เราจะไป ในจุดที่เราเคยไปนะครับ มันสามารถเซฟได้นะครับ ไอตัวเซฟก็คือตัวนี้ครับ Memory Warp นะฮะ Memory Warp ผมเซฟไปแล้วแหละ อ่ะ นี่ครับ มันก็จะให้เรากดเซฟจุด อ่ะ อย่างผมจะไปจุดที่ผมเคยไปนะ อ่ะ วิธีการเซฟก็คือง่ายๆ คุณกด Memory แล้วกดเซฟข้างหน้าครับ แล้วรอบหน้าคุณก็กด Warp ได้เลย <coughs> นี่ครับ drop แล้วกระทงเห็นไหม นี่ฮะกระทง เนี่ย <coughs> แนะนำเลยนะครับ แนะนำมาหากันเนาะไดโนก็ได้ไดโนก็ drop ดี มอนมันเยอะไง โอเคเนาะก็คือจะ drop อยู่ประมาณนี้นะครับ กระทงจะ drop อยู่ตาม map ไดโน map ไดโน map lab นะครับสอง map นะฮะ ใครอยากจะหาก็สามารถมาหากันได้เลยนะครับ ที่ map สอง map นี้นะฮะ โอเค ยังไงก็เดี๋ยววันนี้น่าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับผม Baw Channel นะฮะ หากใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เพจลิงก์กลุ่มผมจะทิ้งไว้ให้ ข้างใต้คลิปนะครับผม โอเคเนาะได้มาสองอันให้เห็นยังแป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวก็ได้สองอันแหละ โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ